ทุกวันนี้เนี่ยการแย่งชิงคนเก่งนี่มันรุนแรงมากเลยนะครับ แล้วองค์กรจะทำยังไงล่ะ ให้พนักงานเขาไม่ได้แค่อยู่ไปวันๆ แต่คืออยู่แบบอยู่ด้วยใจพร้อมทุ่มเทเพื่อความสำเร็จขององค์กรจริง ๆ คำตอบมันซ่อนอยู่ในคำว่า ความผูกพันนี่แหละครับ แล้ววันนี้เราจะมาไขกลยุทธ์การสร้างความผูกพันในสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร คือเป็นสไตล์แบบไทยๆของเรากันครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวเลขที่ต้องบอกว่าน่าตกใจกันก่อนเลย จากผลวิจัยของเดลคาร์เนกี้นะครับ เขาพบว่าพนักงานทั่วโลกเนี่ย เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว อยู่ในสภาวะที่เรียกว่าไม่มีความผูกพันกับองค์กรเลย แปลว่าอะไรครับ ก็แปลว่าคนส่วนใหญ่ในออฟฟิศเนี่ย คือถ้ามีที่อื่นให้ข้อเสนอดีกว่า ก็พร้อมจะไปทันที มีแค่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองครับ ที่ยังคงผูกพันกับองค์กรอย่างแท้จริง แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ในวิกฤตมันก็มีโอกาสซ่อนอยู่เสมอ เพราะว่างานวิจัยตัวเดียวกันนี้แหละครับ บอกไว้เลยว่าองค์กรที่ทำให้พนักงานผูกพันได้สำเร็จเนี่ย ผลผลิตจะพุ่งสูงกว่าที่อื่นถึง สองร้อยสองเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ โอ้โห ตัวเลขนี้มันยืนยันชัดเจนมากเลยนะ ว่าการลงทุนกับคนเนี่ยให้ผลตอบแทนทางธุรกิจที่มันสุดยอดจริง ๆ ครับ เอาละครับ และนี่คือภาพรวมที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ เราจะเริ่มจากดูปัญหากันก่อน แล้วไปดูกันที่ปรัชญาแบบไทย ๆ ของเรา เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ต่อด้วยโมเดลสร้างความสุข บทบาทของผู้นำที่สำคัญมาก ๆ แล้วก็มาสรุปกันตอนท้ายครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยครับ เรื่องใหญ่เลย พนักงานที่ไม่ผูกพันกับองค์กร เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าทีมที่เขาเชื่อมถึงกันจริง ๆ เนี่ย มันต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง แล้วไอ้คำว่าความผูกพันที่เราพูดพูดกันเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไงกันแน่ จริง ๆ แล้วมันเหมือนกับโต๊ะที่มีสี่ขาครับ ต้องมีครบทุกขาถึงจะมั่นคง เริ่มจากความมุ่งมั่น คืออยากเห็นองค์กรโตไปด้วยกัน สอง คือปฏิสัมพันธ์ที่ดี ก็คือคุยกับเพื่อนร่วมงานแล้วแฮปปี้ สาม คือความภาคภูมิใจ รู้สึกดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ และสุดท้ายข้อนี้สำคัญมาก คือความสุขครับ มีความสุขที่ได้ตื่นมาทำงานทุกวัน ถ้าขาดขาไหนไปสักขาเนี่ย โต๊ะมันก็โคลงเคลงแล้วล่ะครับ โอเคครับ มาถึงส่วนที่ สอง กันแล้ว ส่วนนี้น่าสนใจมากๆเลย เป็นปรัชญาแบบไทย ๆ ของเราเนี่ยแหละครับ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ซึ่งแนวทางนี้เนี่ยมีรากฐานมาจากศาสตร์พระราชาเลยนะ แล้วก็พิสูจน์มาแล้วว่ามันใช้ได้ผลจริง ๆ หัวใจของหลักการนี้เลยนะ คือลำดับครับ ห้ามสลับเด็ดขาดเลย คือต้องเริ่มจากการเข้าใจให้ลึกซึ้งก่อนเลย ต้องลงไปคุยไปฟังจริง ๆ ว่าเขาต้องการอะไร เจอปัญหาอะไรอยู่ พอเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วเนี่ยถึงจะเข้าถึงได้ คือไปสร้างการมีส่วนร่วม ชวนเขามาเป็นเจ้าของปัญหาร่วมกัน และสุดท้ายค่อยไปสู่การพัฒนาที่มันจะแก้ได้ตรงจุดแล้วก็ยั่งยืนด้วย เพราะถ้าเราข้ามไปพัฒนาเลยโดยที่ไม่เข้าใจนะ มันก็เหมือนกับให้ยาผิดโรคนั่นแหละครับ มีอีกโมเดลหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ ชื่อว่า e w e l l ทรี เอส คือเขานำเอาหลักธรรมในพุทธศาสนาอย่างสังคหวัตถุ สี่ หรือหลักการครองใจคนเนี่ยมาปรับใช้กับองค์กรยุคใหม่เลย ซึ่งมันจะประกอบไปด้วย ทาน ก็คือการให้ การแบ่งปัน ปิยวาจา คือพูดจาดีๆ สื่อสารกันแบบสร้างสรรค์ อัตถจริยา ก็คือคอยช่วยเหลือกันและกัน และสุดท้าย สมานตตา คือการวางตัวให้ดีเสมอต้นเสมอปลาย แล้วเขาก็เอาทั้ง สี่ หลักเนี้ยมาปรับใช้กับความสัมพันธ์ สาม มิติในองค์กร เพื่อให้มันเกิดความผูกพันที่มันครบวงจรจริง ๆ ครับ ไปกันต่อที่ส่วนที่ สาม ครับ คราวนี้เราจะมาดูโมเดลที่เกี่ยวกับความสุขกันบ้าง กายใจสังคม คือเราจะสร้างที่ทำงานที่มันดูแลคนแบบองค์รวมได้ยังไง แนวคิดองค์กรแห่งความสุขหรือ Happy Workplace เนี่ยเขามองว่าความสุขมันไม่ได้มีแค่เรื่องเดียวนะครับ แต่มันเป็นองค์ประกอบของ แปด อย่างที่มันเชื่อมกันหมดเลย ตั้งแต่เรื่อง basic basic เลยอย่างสุขภาพร่างกาย การเงิน ไปจนถึงเรื่องของจิตใจ การได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ แล้วก็ความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง จะเห็นเลยว่าทุกอย่างมันเกื้อหนุนกันหมดเลย เพื่อให้เกิดสุขภาวะที่ดีจริง ๆ ในที่ทำงานครับ อีกคำหนึ่งที่เราได้ยินกันบ่อยมาก ๆ เลย work life balance แต่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยนะว่า มันไม่ใช่การแบ่งเวลาทำงานกับชีวิตส่วนตัวแบบ ห้าสิบห้าสิบ เป๊ะๆแต่มันคือการบริหารจัดการบทบาทต่างๆ ของเราให้มันลงตัวมากกว่า เพื่อให้เรารู้สึกพอใจกับชีวิตโดยรวม ซึ่งแน่นอนว่าจุดสมดุลของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วล่ะครับ เป้าหมายจริง ๆ ของมันก็คือการสร้างความยืดหยุ่น แล้วก็บรรยากาศที่มันเอื้อ ที่ความต้องการของพนักงาน กับเป้าหมายของบริษัทมันไปด้วยกันได้พูดง่ายๆก็คือสถานการณ์ที่win-win ทั้งสองฝ่ายนั่นเองครับ แล้วคำถามคือ ใครล่ะคือคนสำคัญที่สุดที่จะทำให้บรรยากาศดีๆ แบบนี้มันเกิดขึ้นได้จริงคำตอบก็คือ ผู้นำนั่นแหละครับ นี่คือส่วนที่ สี่ แล้วครับ บทบาทของผู้นำหรือหัวใจของทีมเลยก็ว่าได้ และทำไมผู้จัดการถึงเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการสร้างความผูกพัน เคยลองถามตัวเองเล่น ๆ ไหมครับ ว่าอะไรคือเหตุผลอันดับหนึ่งที่ทำให้คนเก่งๆ เขาตัดสินใจเดินออกจากบริษัทไป คำตอบอาจจะจี๊ดๆหน่อยนะครับ นั่นก็คือความสัมพันธ์กับหัวหน้างานโดยตรงของเขานั่นเอง คือมีผลการศึกษาเยอะมากที่ยืนยันตรงกันเป๊ะๆเลยว่า คนเก่งๆ เขาไม่ได้ลาออกจากบริษัทนะครับ เขาลาออกจากหัวหน้าต่างหาก โอ้โห นี่มันคือความจริงที่สะท้อนให้เห็นเลยว่า ความรับผิดชอบบนบ่าของคนที่เป็นผู้นำเนี่ย มันใหญ่หลวงขนาดไหน และผู้นำที่ดีเนี่ยเขาต้องทำอะไรบ้าง หลักๆ เลยนะ ต้องสื่อสารทิศทางให้ชัดเจน วิสัยทัศน์ต้องเคลียร์ ต้องสร้างความเป็นธรรมในการประเมินผลงาน ต้องเป็นผู้สนับสนุน คือคอยเคลียร์ทางให้ลูกน้องทำงานสะดวก ต้องรู้จักใช้คนให้ถูกกับงาน ดูว่าใครเก่งอะไรก็ให้ทำอย่างนั้น ต้องรู้จักให้รางวัลทั้งที่เป็นตัวเงินและไม่ใช่ตัวเงินคำชมก็สำคัญนะ และที่สำคัญสุดๆ เลยคือ ให้โอกาสเขาได้โต ผ่านการมอบหมายงานที่มันท้าทายขึ้นครับ เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว บทสรุปของเราก็คือ มันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวหรอกครับ หนทางสู่ความผูกพันที่ยั่งยืนเนี่ย มันอยู่ที่ใจ ประเด็นที่สำคัญที่สุดที่อยากจะย้ำในวันนี้เลยก็คือ ความผูกพันเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่สร้างได้ด้วยโปรแกรมอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็จบไป แต่มันเป็นผลลัพธ์ของความมุ่งมั่น ที่ต้องบอกว่าจริงใจและยาวนานในการให้คุณค่ากับคน แล้วก็เอาหลักการต่างๆ ที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยไปปรับใช้ให้มันเข้ากับวัฒนธรรมขององค์กรตัวเอง เพราะไปลอกคนอื่นมาทั้งดุ้นเนี่ยยังไงก็ไม่ work หรอกค่ะ สุดท้ายนี้ขอปิดท้ายด้วยคำถามที่อาจจะสำคัญที่สุดเลยก็ได้นะครับว่า องค์กรของเราเนี่ยได้เริ่มต้นทำความเข้าใจคนของตัวเองอย่างแท้จริงแล้วหรือยัง เพราะนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของทุกๆอย่างเลย